เจ้าหน้าที่มอสโกแฉนะคะว่ารัฐบาลสหรัฐค่ะสั่งห้ามพันธมิตรยุโรปนะคะว่าไม่ให้นำเข้าพลังงานจากรัสเซียค่ะแต่ก็มีข่าวออกมานะคะว่าทางด้านของสหรัฐค่ะเป็นฝ่ายที่นำเข้าซะเองแล้วก็ไม่ใช่น้อยด้วยนะคะมากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวละค่ะโดยสื่อกบไทม์นะคะได้รายงานค่ะว่าในขณะที่สหรัฐนะคะได้เรียกร้องให้ชาติพันธมิตรตะวันตกยกเลิกการซื้อน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียนะคะแต่ก็มีข่าวจากฝั่งมอสโกออกมาค่ะว่าสหรัฐเองนะคะกลับมีการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ล่าสุดที่ผ่านมานี้เองค่ะจนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาทันทีนะคะว่าสหรัฐกำลังแสวงหาผลประโยชน์ใส่ตัวซึ่งเป็นการกอบโกยผลประโยชน์จากชาติที่เป็นพันธมิตรในตะวันตกหรือว่าในยุโรปนั่นเองค่ะ สื่อกบไทม์ของจีนนะคะอ้างข้อมูลจากนายมิคาเอลโปปอฟนะคะซึ่งเป็นรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งรัสเซียค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อแดนหมีขาวนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะว่าสหรัฐเองนะคะได้นำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียเพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ค่ะโดยเขายังฝากไปถึงชาติยุโรปที่เป็นพันธมิตรเหนียวแน่นกับสหรัฐนะว่าพวกเขาอาจจะได้เห็นสหรัฐทำในสิ่งที่น่าประหลาดใจเช่นนี้อีกต่อไปค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะวอชิงตันยังอนุญาตให้บริษัทขนส่งของพวกเขาเนี่ยได้ส่งออกปุ๋ยแร่นะคะจากรัสเซียโดยให้เหตุผลว่ามันคือสินค้าที่มีความจำเป็นค่ะทางด้านของนายชุนเหิงนะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยนักวิจัยจากศูนย์รัสเซียศึกษาแห่ง East China Normal University นะคะได้ให้ความเห็นกับสื่อกบไทม์ค่ะว่านโยบายที่สหรัฐมีต่อรัสเซียเนี่ยอยู่บนพื้นฐานสองอย่างด้วยกันนะคะหนึ่งนั่นก็คือการเชิดชูแนวคิดเสรีนิยมเพื่อต่อต้านระบอบการเมืองแล้วก็ค่านิยมโดยรวมของรัสเซียค่ะส่วนสองนะคะสหรัฐได้ยึดหลักปฏิบัตินิยมเพื่อผลประโยชน์ของสหรัฐเองนั่นเองค่ะโดยสหรัฐนะคะได้ซื้อพลังงานจากรัสเซียในราคาที่ถูกค่ะเพื่อที่จะไปขายให้กับชาติพันธมิตรในยุโรปด้วยราคาแพงนะคะซึ่งทำให้กลุ่มธุรกิจพลังงานของสหรัฐได้ประโยชน์ค่ะสุดท้ายแล้วจากเหตุการณ์รัสเซียยูเครนในครั้งนี้นะคะผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นสมาชิกพันธมิตรยุโรปที่ซื่อสัตย์ของสหรัฐนั่นเองค่ะความมั่งคั่งของยุโรปนะคะจะไหลไปสู่มือของสหรัฐค่ะ และก็จะทำให้ดอลลาร์ของสหรัฐได้เปรียบยูโรด้วยล่ะค่ะ ด้านของนายมิลวอชเลสนะคะซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภายุโรปนะคะได้ทวีตคลิปวิดีโอขณะที่เขาปราศัยในสภาค่ะว่าแม้ว่ายุโรปนะคะจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียก็จริง แต่ก็ไม่ควรทดแทนด้วยพลังงานที่ไม่ใสสะอาดจากสหรัฐค่ะ นักวิเคราะห์หลายคนนะคะให้ความเห็นว่าสหรัฐคือฝ่ายที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากวิกฤตรัสเซียยูเครนในครั้งนี้ล่ะค่ะ ซึ่งชาวเน็ตจีนบางคนก็มองนะคะว่าเป้าหมายที่แท้จริงของสหรัฐในการที่จะพยายามหยุดยั้งพลังงานจากรัสเซียนะคะก็เพื่อที่สหรัฐจะเข้าไปกว้านซื้อพลังงานของรัสเซียเองในราคาที่ถูกนะคะแล้วก็ไปขายส่งต่อให้กับยุโรปในราคาที่แพงนั่นเองค่ะ